หอมหัวใหญ่งามๆ พี่น้อง ของฟรีอีกแล้ว ไม่ต้องซื้อครับ แรงงานไทยเราครับ อยู่ขี้ปูนผมบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง ขอแค่เฮาขยันหาครับ นี่ครับ ไม่ต้องซื้อ โอ้ แบบนี้งามบ่บ่าวก้อย โอ้ เพิ่นฝังดิน มันบ่แดดเนาะ มันจะงามกว่า มันบ่ถืกแดด มันโดน เพิ่นถิ่มไปโดนแล้วเนี่ย คันแม่นเฮามาเอาแต่ทีแรกนี่จะงามกว่านี้ แต่ใหม่ๆ อันนี้เก็บไปกินก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เก็บไปกินครับ ครับ เป็นตอนซ้อนมาครับ มะเขือเทศบ้านนี่ นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย ให้มันได้ฮากนำ ได้ฮากได้งานำ ถอนเหง้ามันเอา เออ ดึงเหง้ามันเอา นั่นแหละ แบบนั้นแหละ นั่นแหละ ให้มีรากด้วย เอาหมดเลย นี่ครับพี่น้อง ถอนครับพี่น้อง ถอน หัวหน้าสั่งถอน นี่ครับ ถอนเข้าไปประมาณเมตร 2 เมตร บ่ให้เกินนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางก็จะพามาชมบรรยากาศเก็บหอมหัวใหญ่ครับพี่น้อง หอมหัวใหญ่คือเก่าครับ แรงงานไทยเฮา ก่อนจะกลับบ้านครับพี่น้อง เลิกงาน ก่อนเลิกงานกลับบ้านครับ มื้อนี้มาเก็บแตงโมพี่น้อง มาเก็บบักแตงโม พอดีมาพ้อไอ้หอมหัวใหญ่อยู่ข้างสวนแตงโมนะครับ นี่ครับ มาตรฐาน โอ้ หัวนี่คือใหญ่แท้ บ่าวซีเกต เป็นจั่งใด บ่งามบ่ มันลวกแดดบ่ เอาบ่ได้บ่เอา เรียกเอางาม เฮาบ่ได้ซื้อของฟรี นี่ครับพี่น้อง มันหลายก็อยู่ตลาดนั่น บ่าวซีเกตว่า คัก แต่ว่าซุมใดอยู่ในดินอย่างงามเนี่ย เพราะว่าบ่ลวกแดดนี่ ลองเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ บ่าวซีเกตเห็นบ่ อยู่ในดินนั่น กวดออก ลองเบิ่ง งามบ่ โอ้ เพิ่นถิ่มไว้โดนโพดเนาะ เพิ่นถิ่มไว้โดนโพด มันก็เลยนี่ แต่ว่าถ้าบ้านเฮาก็ถือว่างามละ ขายได้ไปละ บ้านเฮานะ แต่บ้านเพิ่นของตกเกรดจักนิดจักหน่อยคือบ่เอาครับ ตกเกรดพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ลมแฮงจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ลมแฮงจักหน่อย ถ้าบ่ลมก็เรียบร้อยแล้ว มันบ่เบาไกล อากาศก็ 42 43 องศาพี่น้องมื้อเนี่ย ดีที่ว่ามีลมนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีลมก็เรียบร้อยคือกันนี่ หอมหัวใหญ่งามๆ พี่น้อง ของฟรีอีกแล้ว ไม่ต้องซื้อครับ แรงงานไทยเราครับ อยู่ขี้ปูนผมบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง ขอแค่เฮาขยันหาครับ นี่ครับ ไม่ต้องซื้อ โอ้ แบบนี้งามบ่บ่าวก้อย โอ้ เพิ่นฝังดิน มันบ่แดดเนาะ มันจะงามกว่า มันบ่ถืกแดด มันโดน เพิ่นถิ่มไปโดนแล้วเนี่ย คันแม่นเฮามาเอาแต่ทีแรกนี่จะงามกว่านี้ แต่ใหม่ๆ อัน โอ้ ลมแฮงนะครับพี่น้อง ลมแฮงครับมื้อนี้ ก็ถือว่าโชคดีไปครับมื้อนี้ลมแฮง ถ้าเกิดบ่ลมก็จะว่าบาปพี่น้องครับเบิ่ง โอ้ กล้องก็เอียงไปแน่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับทางนี้ อยู่ที่สวนแตงโมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บดทิ้งนะครับพี่น้อง บดแตงโมทิ้ง นี่ครับ บ่เอาแล้วครับพี่น้อง แตงโมเขาเก็บแล้วมื้อนี้ครับ บดทิ้งเลย คือว่าบ่ให้คนมาเก็บเอานะครับ เพิ่นย้านแขกเป็นอะไรไปขายครับ ถ้าเป็นแรงงานไทยเฮาหรือว่าพี่น้องเฮานี่ เพิ่นให้อยู่ครับ บดทิ้งเลย โอ้ ลมก็แฮงครับพี่น้อง ลมแฮงจักหน่อย แตงโม 20 กว่าไร่นะครับ บดทิ้งอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พอแล้วซั่นทางนั้น พอดีหัวหน้าโทรมาว่าหั่นครับ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นนะครับ สองคนสามคนเพิ่นที่ไปเก็บย้อนครับพี่น้อง พอแล้วได้กระทิมหนึ่งออกขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง หัวหน้าโทรมาสั่งงานก็เลยคุยกับหัวหน้าก่อนนะครับ ได้แล้วเต็มแล้วกระทิมหนึ่งครับ ทางพุ้นก็จะบดทิ้งอย่างเดียวครับพี่น้อง แตงโมคือบ่เอาครับ ในสวนแตงโมบดทิ้งอย่างเดียวครับ ครับพี่น้อง 20 กว่าไร่บดทิ้งครับพี่น้อง เอาพอแล้วบ่ทีมงานนี่ ไม่เอาให้เต็มก่อน เอาแค่นี้บ่ เอาอีกไหม ถ้าพอก็พอ เดี๋ยวจะไปเก็บมะเขือเทศอีก หัวหน้าสั่งให้ไปเก็บมะเขือเทศอีก ครับพี่น้อง หัวหน้าโทรมาสั่งงานให้เก็บมะเขือเทศเข้าคีบูตอีกว่าซั่น นี่ครับ น่าจะเป็นวันหยุดบ้านเพิ่น มื้ออื่นเพิ่นน่าจะเอาไปประดับหรือว่าเอาไปหยังจักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ เพิ่นบอกให้ถอนต้นเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ถอนต้นออกเลยว่าซั่น ก็จะได้ไปเก็บมะเขือเทศต่อครับพี่น้องมานะครับ เดี๋ยวจะโทรบอกบ่าวเอะก่อน กับกะมาตะกี้ทั้งหมดกับบ่าวเอะกำลังเอาแตงโมอยู่ เดี๋ยวโทรบอกบ่าวเอะนะครับ ทางพุ้นก็เก็บต่อพี่น้อง นี่บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศ เก็บหอมหัวใหญ่ พอได้ไปกินบ้านพี่น้อง นี่ครับ ดีกว่าซื้อกินครับ พอแล้วซั่นเพิ่นว่าทางพุ้น นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปเก็บมะเขือเทศต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเก็บมะเขือเทศนำกันครับพี่น้อง หลังจากออกจากนี้ไปก็จะไปเก็บมะเขือเทศนะครับ ไปชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง หอมหัวใหญ่ก็จะเอาส่ำนี้นะครับ สำหรับหอมหัวใหญ่ อยู่บ้านก็มีกินแหน่อยู่นะครับพี่น้อง เอาไปหลายก็กินบ่ทันนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิดก็ค่อยมาเก็บเอาใหม่จังซี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ รอชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ไปเก็บมะเขือเทศนำกันครับอันนี้ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ อย่าเอาเข้าลึก พอแล้ว ตาดี พอแล้ว มันลึกเกิน ก็พอแล้ว เอาถอนไม้มันสุดเลย ถอนไม้มันสุดเลย ถอนตะพุ้นเข้ามา อย่าลัดกลางนะ อย่าลัดกลาง อย่าลัดกลาง เอาเต็มท้ายเลยว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ เจ้าของสวน เป็นไงเจ้าของสวน ปลูกเองถอนเอง <laughs> อันนี้เก็บไปกินก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เก็บไปกินครับ ครับ เป็นตอนซ้อนมาครับ มะเขือเทศบ้านนี่ โอ้โอ้โอ้ย ให้มันได้ฮากนำ ได้ฮากได้งานำ ถอนเหง้ามันเอา เออ ดึงเหง้ามันเอา นั่นแหละ แบบนั้นแหละ นั่นแหละ ให้มีรากด้วย เอาหมดเลย นี่ครับพี่น้อง ถอนครับพี่น้อง ถอน หัวหน้าสั่งถอน ครับ ถอนเข้าไปประมาณเมตร 2 เมตร บ่ให้เกินนี้ ไปให้เซียนมาเก็บเอาพี้ก็ได้ แบบที่มันหล่นนี่ ถอนออกไปมันหล่นเนี่ย ค่อยเก็บง่าย เก็บเอาไปกินเขานะ แต่ว่าตัวนี้หัวหน้ามันจะเอาไปโชว์ครับพี่น้องเนี่ย จะเอาไปโชว์ เอาถอนเหง้าบ่ได้บ่ ก็เขาต้องเซา เออ นั่นแหละ เขาต้องเซา เซาหาเหง้ามันแบบนี้ นี่ครับพี่น้อง เซาเซาหาเหง้ามันแบบนี้ ดึงเหง้าเทื่อเดียว อึ๊บ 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 นี่ครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาเบิดเหง้าแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปโชว์ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เอาไปโชว์ทั้งเหง้าทั้งรากเลย ครับพี่น้อง โอ้ย ผลเหี่ยบัดนี้ เก็บเอาแบบนี้ง่ายกว่านี่ เดี๋ยวมันเหี่ยเนี่ย เขาเก็บไปกินเนี่ย เห็นบ่แม่เทียน นี่ครับ บรรยากาศเต็มท้ายรถพี่น้อง
มา มา
นี่ครับ เต็มท้ายก่อนกลับบ้านครับ ครับ เดี๋ยวจะไปหัวหน้า เฮ้ย จะเงาวะนี่ ถอนขาม มันถอนขามนี่ นี่เอามาถึงนี่อะเนี่ย เอาให้มันเท่ากันนี่แหละ น่าจะพอแล้วมั้ง เอาที่ลูกมันร่วงก็พอแล้ว เก็บไปกินเนี่ย นี่ครับพี่น้อง หน่วยมันหล่นก็เก็บไปกินเลยครับ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังนะครับที่นี่ ครับ เก็บเอาไปกิน เอาไปทำกับข้าวครับพี่น้อง ครับ แรงงานไทยเฮาบ่อึดอยู่อึดกินครับ อยู่เนี่ยมีกินตลอดครับ บ่ได้ซื้อถ้าบ่จำเป็นนะครับ แต่ของบ่จำเป็นก็บ่ได้ซื้อนะครับ เพราะเอาไปหลายก็กินบ่ทัน เอาไปพอได้แบ่งปันเขาเจ้าน่ะ พอได้แบ่งปันกันกินนะครับ พอแล้วมั้ง เอาอีกบ่ ยี่เดียน พอแล้ว เออ พอแล้ว ไป เดี๋ยวมันจะเน่า เอาใส่คาวาซากิเขาก็ได้ เอาใส่รถคาวาซากิก็ได้นะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็จะได้กลับบ้านเลิกงานนะครับพี่น้อง มาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง กินโซ่มันว่าแซ่บหลายเพิ่นพี่น้องครับ บรรยากาศไร่เขือเทศครับพี่น้อง ไร่นี่ก็ประมาณ 70 ไร่ได้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮานะครับ กว้างใหญ่ยาวครับพี่น้อง ประมาณ 70 ไร่นะครับ มะเขือเทศ อีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็จะสีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องครับ